ลืมข่าวลูกสาว
ว่าหยังเกาะ เอาใหม่ดู ท้าวสามนเป็นหยังเกาะ
ท้าวสามนชวนเมียไปปั่นฝาย <laughs> หิวข้าวหลาย ปั่นคูเมื่อยก็เลยหมอบเบิ่งใต้คู เห็นเห็ดตะไคร้
เออ
ก็เลยเอามาแกงใส่ผักออบแอบ กิน แซ่บหลาย แซ่บหลายจนลืมข่าวลูกสาวกู ลูกสาวกูไปไสเนาะ พอฮู้ข่าวว่าอีแขกิน เพิ่นเลยสูนตึงๆ เลย ขี้บ่ออกเลยบัดนี้ สูนแฮงหลาย ซีเรียสแฮงหลาย
เออ ท้าวสามนขี้บ่ออกบัดนี้ มันเป็นที่ไปที่มาอีหยังกับวังสามหมอ
เอา
กับท้าวสามนนี่ก็มันขี้บ่ออกนี่แหม
แต่ว่าอันนี้เรื่องขี้บ่ออกหรือว่าปั่นฝายนี่ อันนี้ผมสร้างเรื่อง
เออ สร้างเรื่องมา
แต่ว่ากษัตริย์มี กษัตริย์เมืองทราวดีนี่มีอีหลี จังหวัดสารคาม
สารคามมีทราวดี
ครับผม
นางหยังเกาะ
แล้วก็แหวนกษัตริย์สมัยเก่านี่ 3 นิ้วจึงค่อยใส่ได้ แต่ว่าแหวนนี่ นำญาติพี่น้องผมมีอยู่ แหวนกษัตริย์สมัยก่อนเป็นเนื้อทองสำริด แหวนใหญ่เลย เพิ่นเอา เพิ่นสิบ่ให้ผู้ใดอยู่ สารคามล่ะ บางหลังนี่เพิ่นสิไถนี่ได้ทองคำแน่ แล้วก็ได้พระกุฎาดุลพร้อม ส่วนมากบ่ฮู้ว่าใจกลางเมืองอยู่ไส อันนี้เห็นแต่อยู่นอกเมือง ที่พระได้นะครับผม อะไรที่เป็นซั่น
บ่ ที่วังสามหมอนี่ มาจากหัววังสามหมอนี่มันแข่ใหญ่นี่แหม
วังสามหมอนี่คืออีแขมาจากสารคามนี่ มันหนีมา มันหนีพระราชามา
เออ
พระราชาก็เลยสืบข่าวว่ามาอยู่ฮู้อยู่อุดร ก็เลยสั่งหมออีแขมาปราบ
เออ
คนแรกก็ถืกอีแขกัดตาย
เออ
คนที่สองก็ถืกอีแขกัดตาย พอคนที่สามนี่ หมอผีเพิ่นใส่ หมอนี่คือแบบว่าเป็นพระนี่ละ มันเพิ่นใส่สอนธรรมะให้ อีแขก็เลยน้อยใจพองตานั่นตาหยัง ก็คือจั่งเพิ่นก็เลย อีแขก็เลยกลั้นใจ แล้วก็อธิษฐานจิตให้ตัวเจ้าของนี่เป็นหินเป็นหยัง ทุกชาติไป
เออ
จนมาพ้อ ขอจนก็สำนึกบาปนะ สำนึกตน ก็เลยอธิษฐานจิต
เออ
เป็นหินเป็นหยังไป นั่นละ มันมีเรื่องเล่าหลายอย่าง อีกอำเภอหนองหาน มันก็มีคนแต่งกับงู
เออ
กดเบิ่งในยูทูบนะ
เออ มันเป็น
ผู้ชาย จังไง ผู้ชายแต่งกับงูเหลือม
เออ
อ๋อ เคยได้ยินข่าว
เออ
เป็นจังไง
อันผู้ชายเป็นแต่งกับงูเหลือมนี่ ตะกี้เป็นทหารองครักษ์เจ้าหญิง อยู่ประเทศลาว เออ บัดทีนี้พอดีพระราชาเพิ่นฮู้ข่าว เพิ่นเลยสั่งประหารตัดคอทหารองครักษ์
เออ
แล้วบัดนี้ทหารองครักษ์ผู้นั้นก็เลยมาเกิดเป็นชาวบ้านคนอีสานอำเภอหนองหานนี่ละ
อืม
ส่วนเจ้าหญิงนี่เพิ่นก็เลยตรอมใจตาย เพิ่นก็เลยตามหาทหารองครักษ์นี่หลายชาติหลายหยังแล้ว
เออ
ส่วนผู้ชายนี่ก็สิได้มาพ้องูเหลือมใหญ่ มื้อนั้นไปไต่กบไต่อึ่งนี่ล่ะ มื้อนั้นฝนตกแฮงหลาย ฝนตกระดับ 3 ระดับ 4 ฝนตกแฮงหลาย
เออ
นั่นล่ะ ตกแฮง ไปไต่แล้วก็ไต่ก็ได้อึ่งอยู่ดอก ได้อึ่งหน่อยๆ พ้องูเหลือมโตท่อกกเสาเนี่ย
เออ
ก็เลยจับมาไว้วัด มาไว้วัด มาให้เบิ่งคนเบิ่งงูเหลือมใหญ่ พ้องูเหลือมใหญ่ ก็เลยเพิ่นก็เลยแนะนำเอาไปปล่อยซะ เอามาแต่ไสเอาไปปล่อย บัดทีนี้มื้อรุ่นอีกก็พ้ออีก แต่ว่าบ่ได้พ้ออยู่ทุ่งนาเด้บัดนี้ มาพ้ออยู่วัดนี่ละ มันเรื่อยมา เอ้า คือเป็นหยังคือผูกพันกับงูเหลือมนี่หลายเทื่อแท้ ของฝันเห็นแน่
เออ
ก็เลยไปให้หมอธรรมเพิ่นเบิ่ง
เออ
หมอธรรมก็เลยว่า ก็เลยเข้าทรงเบิ่งว่า เอ้ย ทิด งูเหลือมตัวนี้เป็นองค์หญิงเด้อทิดเด้อ
เออ
ชาติแต่ก่อนลาวเป็นองค์หญิงอยู่ประเทศลาวพุ้น
เออ เวียงจันทน์พุ้นล่ะไป
เออ เวียงจันทน์พุ้นละ
เออ
เป็นพระราชาเชียงเมียง นี่ลูกสาวเพิ่น
เชียงเมียงบ่แม่นอยู่ฝั่งไทยบ่
ฮะ
หรือฝั่งลาวบ่ เชียงเมียงนี่
เชียงเมียงอยู่ฝั่งลาว
อ๋อ เชียงเมียงคนฝั่งลาว
พระราชาชื่อว่าเชียงเมียง
เออ เอา
อันสมมุติซื่อๆนะ เพิ่นตั้งชื่อให้เพิ่นเชียงเมียง
เออ
อันทหารองครักษ์นี่ก็ชื่อว่า บ่แม่นเชียงเมียงนี่ ทหารองครักษ์นี่ ชื่อว่าฝูงขี้กะขาง
ฝูงหยังเกาะ
ฝูงขี้กะขาง
ฝูงขี้คันขาง เออ ขี้คันขางคือขี้แมลงวันแม่นบ่
ขี้แมลงวัน
เออ ภาษาไทยคือขี้แมลงวัน
อันนั้นตั้งชื่อแล้ว
ต่อไป
อันละ ว่าเจ้านี่เป็นแอบมักกับองค์หญิงเด้อนะ แต่งงานกันแล้วซะ
เออ
ผู้ใดชาวบ้านมาเบิ่ง ผู้แสบผู้สาวมาเบิ่ง มาเบิ่งงูเหลือมตัวนี้ก็หึงเนาะ นั่นล่ะ ออกข่าวในยูทูบนะ เบิ่ง กดเบิ่งก็ได้ นั่นล่ะ นี่เรื่องจริง
เออ
แต่ว่าผมไปหาไต่อึ่งไต่หยังกับโคกลงมัน มันก็มีเรื่องลี้ลับหลายอย่างเนาะ
มันเป็นจั่งใด
บางคนนี่ไปบ่บอกกล่าวจั่งซี้ ไต่อึ่งหรือเก็บเห็ดจั่งซี้ บางคนก็หลงแล้วครับ
เออ
ป่าน้อยๆก็หลง มันสิ
ไปเจอเครือหมาหลงบ่ หรือเครือสาวหลง
มันบ่มีเครือหมาหลง แล้วก็มีเครือสาวหลง
เออ มีเครือสาวหลง ไปของเครือสาวหลงเลยหลง ออกมาบ่ได้เลย
โอ้ย
มันเป็นที่ไปที่มาของเครือสาวหลงแม่นบ่
บ่แม่นครับ
หมาหลง
บ่แม่น
เป็นจั่งใด
คือจั่งซี้ตั๊ว
เออ
ป่าโคกป่านี่มันก็มีหมาจอกหลายบ่ล่ะ
เออ
หมาจอกหลาย มันเป็นป่าลึกลับมา
ครับ
เออ เขาเจ้าไปหาเก็บเห็ดยามเช้ามา เก็บเห็ดยามเช้า จั่งใดฮู้บ่ไหม
บ่แล้ว
อันไปแต่เช้าหลาย บ่เห็นหนทางบ่ล่ะ ไปตำก้อนขี้หมา หมาป่าล้มซั่นตั๊วนี่ ลืมข่าวเลยตัวบัดนี้
ไปตำกองขี้หมา หมาป่าล้ม เกี่ยวกับหยังกับกองขี้หมา มันเกี่ยวกับหยังกับกองขี้หมา หมาจั่งสิได้ล้มอยู่เนี่ย
ลืม อันนี้ก็ของเกี่ยวในผมเปรียบ
ของ อ๋อ ของเครือหมาหลง
เออ ของเครือหมาหลง
เออ
ผมเว้าตลกซื่อ
บัดนี้ผาแดงนางไอ่นั่นเด้ คือว่ามีตั้งอยู่ทางอุดร มันเป็นจั่งใด เอาต่อเบิ่ง ผมก็บ่รู้คือกัน อยากฟังคือกัน
ผาแดงนางไออยู่สกลนคร
เออ หรืออิหยังก็ ผาอิหยังก็อยู่อุดรน่ะ อิหยังก็
อยู่จังหวัดสกลนคร ผาแดงนางไอ เออ ตะกี้เป็นเมืองสมัยเก่า เป็นวัดสมัยเก่า แล้วน้ำหนองหานนี่บ่ทันมีหลาย
เออ
บัดที่นี่น้ำก็ท่วมน้ำหยังตัว ก็ยังเขาออกข่าวล่ะ แบบว่า เออ สูญให้ผู้ใดก็มี แบบว่าขัดขวางความรักกันจั่งซี้นะ นั่นล่ะ เป็นกันครับ สิมีรูปพระพุทธรูปนางไออยู่หั่นอยู่
เด้อ
อันนักร้องก็ไปร้องเพลงกับขี่เรือเข้าไปในเกาะนางไอก็ไปถวายพวงมาลัยตัวนักร้อง
อันนั้นคือมีจริงแม่นบ่ ที่ตอนนี้นะ
มีจริงครับผม น้ำหนองหาน โอ้ย ลึกตัวเป็นตาย้านหยังตัว มันเป็นเมืองเก่า
เด้อ อ๋อ ในอุดรมีหยังที่เป็นตาฟังอีก ที่เป็นของเก่าๆแก่ๆที่เป็นตำนานมาน่ะ
ในอุดร
เออ
มันก็มีหลายอย่าง หลายอย่าง
เด้อ
แต่ว่าผมก็บ่ได้ศึกษา บางทีผมก็จำได้ บางทีผมก็ลืม
เออ
แต่ว่ามันก็มีหลายอย่าง บ่ว่าสิเป็นพระเกจิแน่ บ่ว่าสิเป็นพระเกจิแน่ เมืองลับแลก็มี
เมืองลับแลอยู่ไส
เว้าเรื่องผีให้ฟังแหน่ติล่ะ
ฮะ เรื่องผีบ่
อุดรผี เรื่องผีปอบผีกระสือ
บ่ อุดรมันมีผีอีหยัง
คำชะโนด
คำชะโนดบ่ คำชะโนดอยู่ใกล้บ่
อำเภอบ้านดุง คำชะโนด
อ๋อ นี่ก็คนอุดรแม่นบ่นี่
เออ ผมไปมาแล้ว
เออ ไปมาแล้ว
เออ ไปครั้งแรกใน
มันเป็นจั่งใด
โอ้ แบบว่ามันก็เป็นเกาะลอยน้ำนี่แหละ
เออ
เกาะลอยน้ำผู้ใด แต่ว่าผมบ่ได้เข้าไปข้างในมัน ผมไปไหว้ ผมอยู่ไหว้อยู่ข้างนอก โอ้ แต่ว่า โอ้ คนหลายหลาย
เออ
มื้อนั้นเพิ่นบ่ให้เข้าไปข้างใน คนหลาย
โอ้ คนหลายเพิ่นบ่ให้เข้า
ไหว้ศาลอยู่ข้างนอก ผมก็เสี่ยงเซียมซีล่ะ ได้เลขมา 05 แต่ว่าบ่ออก บ่ออกต่อสอง มันมาออกงวดที่ 3 เนี่ย
เออ บ่ได้ตามเพิ่นว่า
เออ ผมตามแค่งวดเดียว
ก็คือว่าเพิ่นว่าผีจ้างหนังอยู่หั่น มันแม่นอยู่บ่
บริการแจ่มจันทร์
เออ มันแม่นแท้บ่น่ะ
แม่นแท้ 100 เปอร์เซ็นต์ บริการ
แล้วคนฉายหนังเป็นจั่งใด คนฉายหนัง พวกฉายหนัง พวกคอนวอยเขาจั่งใด ยังอยู่บ่
ตอนนั้นเรียง ตอนนั้นผมอยู่ ป.3
เออ
อยู่ ป.3 นี่ หมู่บ้านผมนี่ ไฟฟ้าเข้าพอดี อยู่ ป.3 นี่เนาะ บริการแจ้งดำก็เอาหนังมาฉาย แล้วพอดีได้ยินข่าวว่า เขาเจ้าไปจ้างบริการแจ่มจันทร์เนี่ย ให้มาฉายหม่องหั้นหม่องนี้เด้อให้ขี่รถเข้าไปตามนี้เด้อ
เออ
ฟ้าวมาไวๆ มาตะบิดๆแหน่ เพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วก็ฉายจบแล้วก็ออกไปตั้งแต่ตี 5 เด้อ
เออ
เพิ่นว่าจั่งซี้ บัดก็ให้มาตอนประมาณ 6 โมง 8 ทุ่มหนึ่ง ว่าจั่งซี้ ให้มากางจอหนัง ตอนเข้าไปก็เข้าไปง่ายดอก แปนเอิดเติด บัดทีนี้คนฉาย เพิ่นก็สายไปพร้อมเนาะ ขี้คร้านกู้จอหนังเสร็จแล้ว ตอนสายนี่หนังก็กลับหัวนี่ คนไปเบิ่งเงียบๆ ก็มีคนขายหยังกินอยู่ล่ะ แต่ว่าเขาคนเบิ่งเป็นหยังคือคนเงียบๆ นั่งเบิ่งเทเลอซื่อๆ เฉยๆ นะ นั่นล่ะ บัดนี้พอแต่สายหนังจบแล้ว เขาเจ้าก็เก็บจอหนัง เพิ่นก็บอกให้ไปเอาเงินอยู่นำพยาบาลเด้อ ว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นก็ตื่นสายแล้ว เพิ่น โอ้ย กู้จอแล้วก็จะค่อยออกไปเว้ย หัวแจ้งตาใส ออกบ่ได้แล้วนี่หก นั่นแหละครับ
ออกบ่ได้เลย
ออกบ่ได้เลย
มันเป็นป่าเป็นหยังแปลง
ป่า ออกป่าไผ่ป่าหยังไปละ ต้องได้ถาง ซอยกันถางออกมา
รถคือเข้าได้บ่ตอนเข้า
เอ้า ก็ยังว่าเขาเจ้าเนรมิตเนาะ มันเป็นเมืองแบบว่า อ๋อ มันเป็นเมืองแบบว่า อันเชื่อมต่อบาดาลนะ เชื่อมต่อ